ศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการสหกรณ์ที่ 12 นำเสนอ กิจกรรมสหกรณ์นักเรียนในโรงเรียน โครงการทัศนศึกษาเพื่อเสริมสร้างประสบการณ์ด้านการสหกรณ์แก่นักเรียนภายใต้โครงการส่งเสริม กิจกรรมสหกรณ์นักเรียนในโรงเรียนตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 สำนักงานสหกรณ์จังหวัดอุตรดิตถ์จัดโครงการทัศนศึกษาเพื่อเสริมสร้างประสบการณ์ด้านการสหกรณ์แก่นักเรียนครูโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนยอดโพทอง1และโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านบุญธรรม บุญพริ้ง เดินทางไปกราบนมัสการอนุสาวรีย์พระยาพิชัยดาบหัก พิพิธภัณฑ์เมืองลับแลอำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ รับฟังการบรรยายการบริหารจัดการธุรกิจในรูปแบบสหกรณ์พร้อมทั้งเยี่ยมชม การดำเนินธุรกิจรวบรวมข้าวเปลือกและการแปรรูปข้าวสารของสหกรณ์การเกษตร เมืองอุตรดิตถ์จำกัดอำเภอเมืองอุตรดิตถ์ จังหวัดอุตรดิตถ์ เดินทางไปบ้านนาภูผาฟาร์มโคกหนองนาโมเดลอำเภอทองแสนขัน จังหวัดอุตรดิตถ์ รับฟังการบรรยายสรุปด้านพระราชกรณียกิจด้านเศรษฐกิจและการพัฒนาเกษตรพอเพียง ของเกษตรกรต้นแบบสาขาไร่นาสวนผสมเรียนรู้กิจกรรมเกษตรทฤษฎีใหม่กิจกรรมการเลี้ยงหอยเชอรี่สีทอง เดินทางไปอุทยานแห่งชาติต้นสักใหญ่อำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์รับฟังการบรรยายและศึกษาเส้นทางธรรมชาติณอุทยานแห่งชาติต้นสักใหญ่และเยี่ยมชมต้นสักใหญ่ที่สุดในโลกและการดำเนินโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี